Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ
gacchāmi.
Taṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ
yāva sugato
lokavidū. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho taṃ
girimekhalaṃ
uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ munindo taṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ
iva gabbhinīyā ciñcāya
sudhāvacanaṃ jitavā bhavantu te nā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
Duggāhadiṭṭhibhujagena
sudhaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ labhantatthe bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ການອັນຊະລີ
ຍາດເຂົ້າກັນເລີຍນີ້
ເສື້ອເຂົ້າກາ
ตถาธัมมิกสังฆา อาสานกถา อายาธิกา คันธรสของหอมนำมาด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยสามประการเป็นที่จิตใส จึงเอิ้นว่า
หาโตยาก
ว่าอุบาสกอุบาสิกาอยู่ในพุทธศาสนาทุกวันนี้ พวกเฮาเหล่าบริษัททั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจเอาพุทธคุณพระรัตนะอาหารของเฮาไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านั้นแล ดังภาษิตที่ยกขึ้นไว้เบื้อง มีบุตรชายคนหนึ่งเป็นที่ฮักเหมือนดวงตาของตน พออายุได้ 15 จากบิดามารดาของตนเสีย ส่วนพราหมณ์ผู้เป็นบิดานั้นเห็นบุตรของตนตายเสียดังนั้น มันก็คานิ่งในใจเป็นทุกขเวทนาหลาย ฮ้องไห้ไปมาแล้ว มันก็เอาศพของบุตรชายที่ตายไปนั้นไปเผาเสียในป่าช้าผีที่นั่นแล้ว มันก็ปลุกมาวันหนึ่ง ฝนก็บังเอิญตกนาไปก็บ่ได้ จึงกลับมาพบพระภิกษุไปบิณฑบาต ก็เลยเอาข้าวใส่บาตรให้เป็นทานแก่พระภิกษุ แล้วก็หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญไปหาผู้ตายนั้น จึงได้กินข้าวปลาอาหาร แต่ทอวันเดียวนั้นแล้ว มันก็มานิมิตความฝันให้พราหมณ์ผู้เป็นพ่อฮู้แจ้งว่า ถ้าตายหนีจากพ่อแม่ไปก็ได้ปีหนึ่งแล้ว ก็บ่ได้กินข้าวอยู่ทุกๆ วันวัน เหตุใดหรือบุตรของกูจึงบ่ได้กินข้าวสักวัน บ่ได้เพราะน้ำลาย ข้าจึงกลับมาถึงกลางทางเลยพบพระภิกษุเจ้าไปบิณฑบาต จึงได้เอาข้าวผู้มีพระภาคเจ้า คนหญิงชายทั้งหลายในโลกนี้ คันเขาตายไปสู่ปรโลกแล้ว ผู้อยู่ภายหลังได้แต่งข้าทาสชายหญิงไปอุปัฏฐากฮักษาและปลูกศาลาไว้แล้ว เอาเสื้อผ้าอาสนะเงินคำช้างม้างัวควายไปไว้ป่า